ครับสวัสดีครับพบกับช่อง PJ Family นะครับวันนี้เราก็จะพาทุกท่านนะครับมาทำน้ำชมพู่นะครับ ซึ่งชมพู่กำลังออกในช่วงนี้นะครับ จากการที่เราห่อชมพู่นะครับเราห่อแต่ลูกเล็กนะครับโดยการนำถุงหิ้วนะครับ มาตัด ข้างล่างนะครับก็คือปลายถุงเพื่อให้มีอากาศเข้าเสร็จแล้วเมื่อชมพู่โตนะครับเราก็แบ่งมาเพื่อมาปั่นน้ำมิฉะนั้นมันจะแย่งน้ำกันแล้วลูกทำให้ลูกเล็กด้วยนะครับหรือบางถุงอาจจะหล่นทั้งถุงแล้วก็สามารถนำเอาชมพู่มาล้างน้ำให้สะอาดนะครับ เราก็จะมาทำน้ำชมพู่ เพื่อไว้รับประทานไว้ดื่มนะครับเพื่อสุขภาพของเรานะครับโดยการนำเอาชมพู่มาล้างน้ำเสร็จแล้วเราก็ มาดูว่าส่วนไหนที่มันใช้ไม่ได้ หรือส่วนไหนที่เราต้องการนำตัดทิ้งก็คือบริเวณก้นชมพู่นะครับมันจะมี ตัวที่ทำให้แมลงเข้าไปใส่อยู่นะครับเราก็ตัดทิ้งนะครับเพื่อความสะอาดของ น้ำชมพู่ของเรานะครับเสร็จแล้วเราก็นำชมพู่มาหั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อป้องกันไม่ให้เวลาเราปั่นนะครับมันจะไปค้างไปติดทำให้การปั่นไม่ละเอียดนะครับ เมื่อเราหั่นชมพู่เป็นชิ้นเล็กๆนะครับได้มากพอสมควรหรือจนหมดเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็จะมาเข้าสู่กระบวนการปั่นนะครับ ครับการปั่นเราก็ใช้เครื่องปั่นครับธรรมดาเนี่ยนะครับ โดยการเอาชมพู่ที่เราหั่นชิ้นเล็กชิ้นเล็กนะครับมาใส่ในโถปั่นหลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำนะครับประมาณ1แก้วนะครับเพื่อให้การปั่นชมพู่ของเรานั้นได้ มีการลื่นไหลนะครับก็คือปั่นได้ง่ายขึ้นนะครับ คล้ายๆกับปั่นน้ำแข็งนะครับเราต้องใส่น้ำนิดหนึ่งนะครับมิฉะนั้นมันก็จะทำให้เครื่องฟรีนะครับ เมื่อปั่นแป๊บเดียวนะครับก็จะละเอียดเสร็จแล้วก็เข้ามาสู่กระบวนการกรองนะครับ การกรองก็ไม่ยากครับโดยการใช้ ที่กรองกะทิก็ได้ครับหรือบางคนอาจจะใช้ผ้าก็แล้วแต่ครับแต่อันนี้เรามีที่กรองแล้วก็เอาที่กรองนะครับมากรอง เพื่อแยกออกแต่น้ำนะครับ ส่วนกากนั้นอาจจะใช้ไปหมักทำเป็นปุ๋ยต่อไปก็ได้นะครับ ครับหลังจากที่เราปั่นชมพู่หมดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะคั้นเอาแต่น้ำนะครับเมื่อได้น้ำมาแล้วเราก็จะทิ้งไว้ระยะหนึ่งนะครับประมาณสัก 15-20 นาทีนะครับหรือจะนานกว่านั้นก็ได้นะครับน้ำชมพู่ก็จะตกตะกอนนะครับข้างบนก็จะสีสวยใสนะครับส่วนข้างล่างก็จะขุ่น ถ้าหากเราปั่นแล้วเราไปต้มเลยนะครับน้ำ ที่ต้มก็จะขุ่นนะครับดูไม่สวยน่ากินนะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เราทิ้งตกตะกอนแล้วเราก็จะมารินเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำใสๆนะครับ เพื่อให้น้ำชมพู่เราดูสดใสน่ากินนะครับ ครับเราก็จะกรองน้ำใสๆนะครับตอนนี้เราก็จะนำไปต้มนะครับเมื่อต้มก็สามารถใส่น้ำตาลได้ขณะที่ต้มนะครับก็จะมีเนื้อชมพู่ลอยขึ้นมาแล้วก็สามารถใช้ทัพพีนะครับซ้อนเอาตะกอนนั้นออกนะครับเพื่อให้น้ำชมพู่เราใส นะครับไม่ขุ่น ในช่วงนี้นะครับก็สามารถเติมน้ำตาลได้ตามความต้องการนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนำ น้ำชมพู่เรามากรองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้น้ำชมพู่นั้นไม่มีตะกอนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทิ้งไว้ระยะหนึ่ง เพื่อให้น้ำชมพู่เย็น แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำไป จัดใส่แก้ว ตกแต่ง ให้มันดูสดใสน่ากินนะครับ ตอนนี้น้ำชมพู่ของเราก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะนำไปรับประทานนำไปดื่มได้ตามความต้องการแล้วครับ เห็นไหมครับว่าน้ำชมพู่ของเรานั้นสวยนะครับ สีสดใส ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ วิธีการทำน้ำชมพู่ และคลิปอื่นๆของเราต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ